bitcoin ร่วงลงสู่เหวอีกครั้งจากแท่งแดง 8 เมตร การประกาศตัวเลข CPI ออกมาสูงกว่าคาดการณ์คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin Luna และ LUNA2 ที่ Do Kwon ถูกศาลเกาหลีใต้ออกหมายจับทำให้ราคามีการร่วงลงกว่า 55% ภายในวันเดียว ไปติดตามในคลิปนี้
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 14 เดือน 9 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ ก็ก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะไปฟังมุมมองของผมเนี่ย ผมขอแค่เพื่อนๆกดไลค์คนละไลค์คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ขอแค่คนละไลค์คนละเม้นต์เนี่ยกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้ ก่อนที่จะไปดูคลิปของผมเนี่ยฝากกดให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ โอเคเพื่อนๆมุมมองของผมเองผมก็ได้บอกไปแล้วว่า Bitcoin การที่เขาจะพุ่งขึ้นมาทั้งหมดในช่วงนี้เนี่ยถ้ายังไม่ผ่านหรือปิดแท่งเทียนเหนือโซนสีเหลืองได้ การขึ้นมาทั้งหมดของ Bitcoin จะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อทั้งหมดในมุมมองของผมลงไปที่โซนด้านล่างๆเลยนะครับยังเป็นไปได้อยู่ทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งผมก็เคยได้บอกไปแล้วว่า Bitcoin เนี่ยวิ่งเป็นเหมือน broadening wedge เนาะหรืออาจจะเป็น bear flag อะไรก็ตามแต่ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่ทั้งหมด ถ้า Bitcoin ยังไม่สามารถปิดแท่งเทียนเหนือโซนเส้น MA 200 ได้นะครับจะยังเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อทั้งหมดฉะนั้นผมก็เตือนเพื่อนๆมาโดยตลอดซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่า broadening wedge เนี่ยมีการร่วงหลุด trend line เราก็หลุด trend line จริงเนี่ยครับ trend line ตรงนี้สีเหลืองตรงนี้และหลังจากนั้นมีการประกาศ CPI ก็ร่วงลงต่อ ก็กลายเป็นการร่วงลงต่อฉะนั้นมุมมองของ broadening wedge เนี่ยจะยังเป็นไปได้อยู่ ผมก็เลยลองวัดเป้าของ broadening wedge ให้เพื่อนๆดูก่อนมาวางไว้นะครับ ซึ่งโอกาสที่เราจะเจอกันจาก broadening wedge ก็คือโซน 17,000 ดอลลาร์ หรือเอาง่ายๆครับ เราจะเจอจุดต่ำสุดใหม่นั่นเอง หรือไม่ว่า Bitcoin จะวิ่งยังไงก็ตามแต่ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือเส้น MA 200 ได้ Bitcoin จะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อทั้งหมด แต่ทีเนี้ยไอโซน 14,000 โดยประมาณเนี่ยนะครับ มาจากอะไรบ้าง ผมลองเอาเป้าของ bear flag จากการร่วงของด้านบนเนี่ยเอามาวางไว้ที่ target ให้เพื่อนๆคือเพื่อนจะเห็นได้ว่าเรามีโอกาสร่วงลงต่อมาถึงโซน 10,000 ดอลลาร์ทั้งหมดเลย มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ จนกว่าว่า Bitcoin จะเบรกเหนือเส้น MA 200 ได้ แนวโน้มขาลงที่น่ากังวลทั้งหมดถึงจะหายไป Bitcoin ต้องปิดแท่งเทียนแบบนี้เท่านั้น ฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆผมได้บอกแล้วว่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไม่ต้องตามหาจุดต่ำสุดก็ได้ เนื่องจากถ้าเราเข้าซื้อบริเวณเส้น MA 200 หรือคอยยืนเหนือเส้น MA 200 ได้เมื่อไหร่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาผมก็เอาให้ดูแล้วเนาะแม้แต่ใน time frame daily ก็ตามแต่ถ้าเขาสามารถยืนได้นะครับบนเส้น MA 200 ช่วงนั้นมันก็ถือเป็นจุดต่ำสุดแล้วเหมือนกันถึงแม้จะซื้อแพงช่วงโซนนี้หน่อยก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเราเข้าซื้อที่จุดที่ปลอดภัยและหลังจากนั้นเมื่อยืนบริเวณโซนนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยพอยก็ถือว่าเป็นจุดต่ำสุดเหมือนกันนะต่างกันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่เราปลอดภัยมากกว่านะเพื่อนๆโอเคไหมถ้าเราเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วเราดันไปเอาช่วงอดีตมาวิเคราะห์หรือเปรียบเทียบกับช่วงปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองว่ามันเหมือนกันนะมองว่ามันเหมือนกันนะครับแล้วมองว่าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดแล้วแต่เพื่อนๆจะเห็นว่าจุดต่ำสุดในอดีตนั้นเนี่ยใน time frame มันเนี่ยแท่งเทียนเขาไม่เคยปิดหลุดเส้น MA 200 นะแบบเต็มๆแท่งนะเขาไม่เคยได้ปิดแบบเต็มๆแท่งเหมือนในช่วงปัจจุบันแสดงว่าจะบอกว่ามันเหมือนกันไหมมันก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วเนื่องจากแท่งเทียนเนี่ยเราปิดเต็มๆแท่งมา4แท่งแล้วมันจะยังเหมือนกันอยู่หรือเปล่าล่ะนะครับมันก็ไม่ได้เหมือนเลย ซึ่งพอเรามาดู time frame week time frame week เนี่ยเราก็ปิดต่ำกว่าเส้น MA 200 อยู่เรื่อยๆ แต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราปิดแค่ปริ่มๆอยู่แค่ 2 อาทิตย์เท่านั้นนะหรืออาทิตย์เดียวก็ว่าได้นะมีแค่ช่วงโควิดที่เกิดขึ้นเท่านั้น ก็ไม่ได้ปิดต่ำกว่าเส้น MA 200 เลย พฤติกรรมเนี่ยไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วถึงแม้ผมจะย้อนไปช่วงปี 2015 2014 แท่งเทียนเนี่ยไม่เคยปิดเต็มเต็มแท่งเลยนะ มีแค่ทิ้งไส้เทียนเอาไว้เท่านั้น มองว่ามันเหมือนกันอยู่หรือเปล่า ผมก็มองว่ามันไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับ เนื่องจากช่วงปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของอัตราดอกเบี้ย มีเรื่องของเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของสงคราม จะบอกว่ามันเหมือนกันไหมเนี่ยแท่งเทียนก็ไม่ได้ปิดเหมือนกันเลย ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆจะมองว่ามันปลอดภัยอยู่ไหม มองว่าตัวเองรอได้หรือเปล่าล่ะ ถ้ามันร่วงลงต่อไปเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ไหน ถ้าเราดูตามอดีตมันไม่ได้เหมือนกันเลยนั่นเอง ผมก็เลยมองว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องมองว่าตรงนี้เนี่ยโหรีบช้อน ไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรที่ผมจะต้องไปรีบช้อนณแนวโน้มขาลงที่ยังน่ากังวลตาม pattern ต่างๆ เนื่องจากผมรอแค่เขาปิดแท่งเหนือเส้น MA 200 ได้ มันก็ถือเป็นจุดต่ำสุดตั้งแต่ช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้ผมอาจจะซื้อแพงกว่าหน่อยนะ อาจจะซื้อแพงกว่าประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายในเมื่อถ้าภาพ long term เขาสามารถยืนเหนือเส้น MA 200 ได้ เขามีโอกาสปรับตัวได้อีกหลายเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมก็ยอมแค่เสียโอกาสแค่ 10%แต่ยอมปลอดภัยเนี่ย ผมยอมความปลอดภัยก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ และอีกทางครับในภาพระยะสั้นเนี่ย bitcoin เนี่ยผมมองเป็นเหมือน triangle นะ ก็คือวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้ ผมมองว่าเขาน่าจะ sideway ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าช่วงอาจจะก่อนการประกาศดอกเบี้ย หรือในช่วงการประกาศดอกเบี้ยวันที่ 22 เนี่ยจะมีการเบรกแนวโน้มของเทรนด์จาก triangle ตรงนี้ออกไป เราก็ค่อยไป follow ในทิศทางตอนนั้นก็ได้ ผมมองว่าโอกาสที่กราฟเนี่ยจะวิ่งนะจะอยู่ในช่วงกรอบประมาณตั้งแต่แนวรับสำคัญของ triangle นะ 18,700 หรือประมาณ 19,500 โดยประมาณเนี่ยสองโซนนี้นะครับสีฟ้ารวมถึงโอกาสที่จะเด้ง rebound เนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้เนาะนะครับอาจจะเด้งขึ้นไปแบบนี้ trade อยู่ในกรอบ triangle นะครับเนื่องจากตรงนี้เป็นแนวต้านของ trend line แล้วเขาจะเบรกเลือกทางอีกทีหนึ่งโดยที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมจะยังมองว่าจะยังมีโอกาสขึ้นเพื่อลงต่อทั้งหมดนะครับผมจะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะวิ่งในแนวโน้มขาลงไปก่อนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะขึ้นมาตรงไหนก็ตาม จนกว่าว่า Bitcoin จะปิดเหนือเส้น MA 200 ได้เต็มเต็มแท่งใน Time Frame Daily ผมถึงจะมองว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นนะครับผมมองแค่นี้เท่านั้นไม่งั้นจะมองว่าการขึ้นหรืออาจจะ sideway ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อทั้งหมดนั่นเอง และจุดต่ำสุด เราจะยังได้เจอกันอยู่ทั้งหมด 3 โซนนี้ และก่อนอื่นครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ Bybit เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ของผมจะอยู่ใต้คลิปด้านล่าง KYC Level 1 ให้เรียบร้อย และโอนเงินเข้าไปเทรดและเทรด spot เนี่ยอย่างน้อย 50 USDT นะ เพื่อนๆรับฟรีไปแน่นอนครับ 30 USDT ถ้าทำครบเงื่อนไขเนาะผมมีสอนไว้หมดแล้วนะครับ เพื่อนๆกดดูที่ playlist Bybit ได้เลย โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น LUNC นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่า target ของการร่วงหลุดจาก triangle ในกรอบตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณตัวเลขท้ายนะ 23,600 โดยประมาณนะหรือว่าถ้า Luna เนี่ยสามารถเบรกได้ผมจะมองเป็น QML เนาะซึ่งเขายังไม่สามารถเบรกได้ฉะนั้นแล้ว Target ของ Triangle เนี่ยจะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะผมจะมองเป็น 23,600 จนถึงช่วง 21,100 ตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับเนื่องจากพอเรามาดูในภาพระยะสั้นเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นแล้วใน time frame 4ชั่วโมงนั่นเองก็คือราคาที่ต่ำลงแต่โมเมนตัมเนี่ยเริ่มสวนทางกันแล้วนั่นเองผมมองว่าเริ่มที่จะมีแนวโน้มที่ Luna NC เนี่ยจะมีการ rebound ได้นั่นเองแต่อาจจะร่วงลงมาอีกนิดหน่อยก่อนนะครับประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองวางแผนในช่วงโซนปัจจุบันจนถึงช่วงกรอบแดงๆของผมเนี่ยมีโอกาสจะ rebound อีกรอบหนึ่งอยู่นั่นเองสำหรับราคาไทยเนาะก็อยู่ที่ประมาณ 0.089 หรือ 0.009 โดยประมาณนะครับที่ผมว่ามีโอกาสที่จะเริ่ม rebound เล็กๆน้อยๆนะก็คือการร่วงลงมาอีกนิดหน่อยและขึ้นไป test แนวต้านสำคัญของ trend line ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 0.012 ต่อไปก็คงหนีไม่พ้นสำหรับเหรียญ Luna 2 นะครับสำหรับช่วงวันนี้ที่ศาลเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการออกหมายจับสำหรับ Do Kwon นะครับซึ่งทำให้ราคาได้มีการร่วงจาก high ในช่วงของวันนี้เนี่ยประมาณ 55% โดยประมาณ โดยที่ผมเองเนี่ยก็ได้กระโดดเข้าไปนะครับเหมือนกันนะครับในช่วงราคาประมาณ 2.94 2.96 โดยประมาณเนาะซึ่งตอนแรกผมก็ได้มีการเลื่อน stop loss หรือตั้ง stop loss เอาไว้นะครับเพราะว่าผมมองว่าเป็นการเล่นสั้นแล้วก็เก็งกำไรแบบรวดเร็วเท่านั้นนะแบบต้องจับตาเราดูเนาะซึ่งสิ่งสำคัญเลยตอนนี้เนี่ยผมก็เลื่อน stop loss มาปิดทุนผมเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็น่าจะได้กำไรแน่นอนนะครับสำหรับไม้นี้การร่วงลงมาเนี่ยเริ่มมีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้แล้วนะครับโดยที่เราได้ร่วงลงมาที่แนวรับสำคัญแล้วสำหรับลูน่านะครับจะเด้งขึ้นอีกรอบหนึ่งเนาะเด้งขึ้นนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยอยู่ที่โซน oversold มากๆแล้วอาจจะเด้งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง และร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งราคาเนี่ยก็จะผลักดันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งและร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งอาจจะเกิดเป็นสัญญาณ divergence เกิดขึ้นในโซนสีแดงๆของผมได้นะครับช่วงตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนกรอบเป็นช่วงที่ทำให้ราคา Luna 2 เนี่ยได้มีการผลักดันราคาขึ้นไปเห็นไหมครับช่วงโซนนี้เลยฉะนั้นแล้วผมมองว่าจากการทิ้งไส้เทียนเอาไว้แล้วด้วยใน time frame ยิบยิบย่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับมีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ผมก็เลยมองว่าก็มีโอกาสนะไอ้โซน2จนถึง 1.5 ดอลลาร์เนี่ยจะมีโอกาสที่ Luna 2 จะ rebound ในภาพระยะสั้นรวมถึงทั้งหมดทั้งมวลในภาพต่อๆไปในระยะยาวเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องติดตามรอดูจากข่าวสารกันด้วยเนาะเนื่องจากการร่วงลงมาในวันนี้มันเป็นการร่วงลงมาจากข่าวสารล้วนๆเลยนะครับเอาละเพื่อนแล้วใครที่ชอบการทำคลิปของผมอยากให้การสนับสนุนผมเนี่ยอยากวางแผนเทรดไปกับผมเพื่อนๆใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ในการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับก็คือกดสมัครที่หน้าช่อง YouTube ของผมจากนั้นเพื่อนๆจะได้รับแผนที่สำคัญไว้ในชุมชนของผมนะครับก็คือกดไปที่ชุมชนได้เลยเนาะเดือนละ300 บาทขึ้นไปเท่านั้นครับเอาละครับเพื่อนๆสำหรับ Bitcoin เนาะผมก็จะมองเป็น Triangle ในช่วงกรอบเล็กๆตรงนี้นะครับเนี่ยผมจะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะวิ่ง sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ในช่วงตั้งแต่ 18,700 จนถึงช่วง 21,600 กรอบแดงๆของผมตรงนี้นะครับโอกาส rebound ผมจะมองช่วงแรกเป็นประมาณ 29,000 โดยประมาณนะครับที่ Bitcoin มีโอกาสจะขึ้นไป retest หรือจะลงต่ออะไรแบบนี้เนาะผมจะมองว่าเป็นการ sideway ออกข้างไปก่อนซะมากกว่านะครับได้ร่วงลงมาที่แนวรับ Fibo ที่สำคัญแล้วเนาะที่ 61.8% รวมถึงอาจจะร่วงลงมาถึง 78.6 รวมถึง 88.7% ก็คือเป็นกรอบสีฟ้าที่ผมวางไว้ให้นั่นแหละเนาะโดยที่ผมจะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะกลับตัวหรือเปลี่ยนเทรนด์ก็ต่อเมื่อ Bitcoin สามารถยืนเหนือโซน 23,400 ดอลลาร์ได้เท่านั้น ปิดเต็มๆแท่งได้เท่านั้นเหนือเส้น MA 200 เนื่องจาก Bitcoin ในปัจจุบันไม่ได้เหมือนอย่างในอดีตนั่นเอง ถึงแม้ว่าตรงนี้เนี่ย Bitcoin จะสามารถรับอยู่บริเวณ trend line รับสำคัญ มีโอกาสจะเด้ง rebound อยู่แบบนี้ก็ตามนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้รีบร้อนอะไรนะ ผมรอจุดที่ปลอดภัยนั่นเอง รวมถึงโหแอดเนี่ยพูดอะไรแต่แนวโน้มขาลงต่างๆเนี่ยแต่มุมมองขาขึ้นก็มีนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่มันจะมองว่าเป็นขาขึ้นซะทีเดียวนะครับ ก็คือเอาง่ายๆครับเราอาจจะรอเบรกเหนือเส้น MA 200 ที่ผมได้บอกไปนั่นแหละ มุมมอง double bottom เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แต่โซนนั้นเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ช่วงประมาณ 24,000 ขึ้นไปเนี่ยงั้นเราก็ไม่เห็นต้องรีบร้อนอะไรเลยนะครับ เนื่องจากมันยังไม่ได้เป็นการ confirm pattern นี้ซะทีเดียว ใครจะไปรู้หรอว่ามันจะขึ้นไปหรือเปล่า มันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปก็ได้ แล้วมันร่วงลงต่อเนี่ย เพื่อนๆรับความเสี่ยงในการติดดอยได้หรือเปล่า ผมว่ามองจุดนี้ไว้ก่อนดีกว่านะครับ รวมถึงมุมมองขาลงต่างๆ ก็ยังคงมีอยู่เห็นไหมครับว่าการขึ้นไป retest เนี่ยช่วงโซน 27,000จนถึง 29,000 จะยังเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อได้ทั้งหมด ซึ่ง target ของมุมมองของนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติเนี่ยยังมองที่โซนถึง 16,000 ดอลลาร์อยู่นั่นเอง แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เมื่อ stochastic ตัดกันลงเนี่ยจะเจอกันที่โซน 16,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ส่วนใครจะไปกาวขาขึ้นเนี่ยอาจจะต้องรอแท่งเทียนเนี่ยได้เบรกเหนือแท่งเทียนสีแดงๆที่มีการทิ้งลงมาอย่างรุนแรงในช่วงของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ก็คือปิดแท่งเหนือโซน 22,500 ให้ได้ก่อน ก็ค่อยไปกาวในมุมมองขาขึ้นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรเลย ก็กังวลเรื่องการติดดอยไว้ก่อนจะดีกว่านะครับเอาละครับเพื่อนๆหวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์แต่ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คนละไลค์คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์สนับสนุนให้ผมก็ได้ ขอแค่คนละไลค์แล้วก็คนละเมนต์เนาะอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวานมากับผมนะครับอาจจะต้องรอแท่งเทียนในการปิด confirm เหนือเส้น MA 200 ก่อนเนื่องจากพฤติกรรมในปัจจุบันไม่ได้เหมือนในอย่างอดีตแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวานมากับผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ